สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกชกรสมดี รหัสนักศึกษา 6611135040
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญกร พูลสวัสดิ์ รหัสนักศึกษา 6611135039 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสารณีเจษารัตน์ 6611135055ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอลิสราวดีแสงอำไพนะคะ รหัสนักศึกษา 6611135058
ค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอ โลค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอเรื่องนโยบายยุทธศาสตร์แผนงานนะคะหนึ่งนะคะ พระบรมโชบายในหลวงรัชกาลที่ 9 และ 10 นะคะ การศึกษาต้องพัฒนาคนให้ดีเก่งและมีคุณธรรม ลดความเหลื่อมล้ำในการสร้างโอกาสทางการศึกษา 2. นโยบายด้านการศึกษา รัฐบาลกระทรวง พัฒนาทักษะแรงงานสู่ยุคดิจิทัล ปรับหลักสูตรให้ทันสมัยและเข้าถึงได้ทุกกลุ่มค่ะ
3นะคะ ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ด้านการศึกษาค่ะ พัฒนาคุณภาพคนและก็การเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ เชื่อมการศึกษากับตลาดงานค่ะ 4นะคะ แผนงานโครงการสำคัญด้านการศึกษาค่ะ โครงการสนับสนุนการเข้าถึงการศึกษาโรงเรียน คุณภาพและการใช้เทคโนโลยีการศึกษาค่ะ
5นะคะ SDG 4การศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ให้ทุกคนเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียม และก็พัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับอนาคตค่ะ 6นะคะก็คือการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืนนะคะ บูรณาการความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมสังคมเศรษฐกิจ และก็การศึกษาเชื่อมโยงกับปัญหาและพัฒนาจริงค่ะ
7นะคะ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น พัฒนาทักษะอาชีพในชุมชนนะคะ หลักสูตรที่ตอบสนองต่อความต้องการของพื้นที่ค่ะ